สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คุยทุกเรื่องประเทศไทย วันนี้วันศุกร์ที่ 25 มิถุนายน 2564 ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ แต่ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องบ่นไปเรื่อยๆเรื่องของตูด้วยนะครับ วันนี้คุยทุกเรื่องประเทศไทยครับ มีเรื่องมาฝากกันหลายๆเรื่องนะครับ ถามกันเลยดีกว่าว่า วันนี้ท่านฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง ก็ส่วนผมเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะไปฉีดนะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ย จองคิวฉีดไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ว่าก็อย่างที่เราทราบกันว่า ช่วงคืนของวันที่ 13 กลางดึกของวันที่ 13 เกิดฟ้าผ่าลงศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับ เกิดประกาศเลื่อนฉีดวัคซีนสำหรับผู้ที่จองไว้ในรอบของวันที่ 15 จนถึง 18 นะครับ จริงๆก็คือเขาเลื่อนตั้งแต่วันที่ 10 เขาเริ่มเลื่อนตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ แล้วพนักงานผู้ที่รับสายโทรศัพท์ของฮอตไลน์ 1516 เนี่ยก็น่ารักมากครับ บอกว่าให้ผมไปจองคิวใหม่ คือตอนแรกเนี่ย วันที่ 14 เนี่ยผมโทรไปสอบถามกับสายด่วนที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาก็คือ 1516 ผมก็เลยโทรไปสอบถาม แล้วพนักงานเขาก็บอกว่าให้ไปจองไว้หลังวันที่ 25 ก็คือตั้งแต่วันที่ 26 อ่ะ ก็คือไปจองได้นะครับ ปรากฏว่าคือผมก็เลยลองเปิดเข้าไปดู ปรากฏว่า โอ้โห โน่นเลยครับ สิงหาโน่นเลยครับ ถึงจะมีคิวให้ฉีด ผมก็โอ้ เอาไงดีวะ ก็เลย อ่ะ ยอมรอเผื่อจะมีรอบเก็บตกนะครับ จนช่วงสัก ก่อนฉีด รอบเก็บตกเนี่ยก็คือจริงๆ22นะครับ22ก็คือนับจากที่เราจองไว้1สัปดาห์ก็คือ7วันเนี่ย นับไปเถอะนะครับ15คนที่จองไว้ที่วันที่15ก็ได้ฉีดวันที่22คนที่จองวันที่16ก็ได้ฉีดวันที่23คนที่จองวันที่17ก็ได้ฉีดวันที่24และวันนี้ก็คือสำหรับกลุ่มคนที่จองไว้ จองฉีดวันที่18มิถุนายนนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วย นะครับ ก็ เดี๋ยวกะว่าอัดคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไป อาบน้ำนะครับ หาซื้อข้าวกินแล้วก็ เดี๋ยวบ่ายๆก็คงจะเดินไปที่ จุดที่ฉีดนะครับ อ่ะ ก็ เมื่อวานนี้นะครับใครที่ อยากฉีดไฟเซอร์ก็ ล่าสุดเมื่อวานนี้ องค์การอาหารและยานะครับก็ได้ รับรองวัคซีน ไฟเซอร์นะครับ หลายคนก็ต้องการอยากจะฉีดไฟเซอร์อยากจะฉีดโมเดอร์นานะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอย.เขาก็รับรองไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่า ให้ฉีดได้นะครับส่วน ก่อนหน้านี้ที่หลายคนไปจองของซีโนฟาร์มไว้ก็ ล่าสุดเหมือนว่า ทางซีโนฟาร์มนี่เขาจะ เปิดให้มีการฉีดสำหรับผู้ที่ มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วก็ผู้ที่ มีรายได้น้อยนะครับเพราะว่า รู้สึกว่า ถ้าไปฉีดนี่ เข็มละ1,000 กว่าบาทใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ครับ ก็ เดิมทีเนี่ยเอาตอนแรกผมนึกว่าเอ๊ะมัน คือเห็นเขาตั้งราคามา888 บาทแต่มีผู้รู้บอกว่า888 บาทเนี่ยคือสำหรับ องค์กรที่จะสั่งซื้อกับทาง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าจะเอามาฉีดแต่ถ้า ประชาชนจะเดินไปฉีดเนี่ยก็ต้องเสียเข็มละ1,000 กว่าบาท ใช่ไหม ก็รอดูกันต่อไปครับ ส่วนเรื่องการเมืองเมื่อวานนี้ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อย สำหรับ แม่น้ำ5สายนะครับ ม็อบ5กลุ่มนะครับ ของกลุ่มราษฎรนี่ก็เขาเริ่มกันตั้งแต่ เช้ามืดเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขาไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปทำ กิจกรรมบ้าบอคอแตกอะไรของเขาอะนะครับ อะไรย่ำรุ่งอะไรของมันย่ำรุ่งอะไรของพวกมันอะ แล้วหลังจากนั้นมันก็ตั้งขบวน แล้วมันก็เดินมาที่ รัฐสภา ตรงเกียรติกาย นะครับ หลังจากนั้นก็ ทำพิธีรีตองอะไรเสร็จยื่นหนังสือเสร็จก็ ไปรวมตัวกันที่สกายวอล์กตรงปทุมวันนะครับ แต่ว่าจุดที่รัฐสภาเนี่ยก็มี จะเรียกว่าความวุ่นวายไหมอ่ะก็ มีมวลชนบางส่วนนะครับที่อาจจะไม่พอใจสสที่ออกมารับหนังสือ ก็คือสสศิระเจนจาคะของพลังประชารัฐ ก็มีการวิ่งไล่กันแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าคุณศิระนี่มี วิญญาณนักวิ่งเก่าเข้าสิงหรือเปล่าโอ้โหวิ่งแบบ วิ่งแบบนี้วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตอะครับ และไอ้พวกสามกีบก็โอ้ด่าแบบสารพัด นะครับ ผมไม่อยากพูดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวกลัวที่จะโดนแบนนะครับ แต่ เพียบครับบอกเลยเพียบนะครับคำพูดที่หลายคนเคยได้ยินกัน เพียบนะครับทั้งไอ้โน่นไอ้นั่นไอ้นี่ <laughs> นะฮะก็ โคตรประชาธิปไตยเลยบอกตรง นะครับโคตรสงบสุขไอ้โคตรแบบ โคตรชุมนุมแบบสงบเลยวิ่งไล่คนอื่นเขาแล้วด่าเขาเสียหาย แบบเนี้ยโคตรสงบเลยไอ้ ยั่ว นะครับ ก็หลังจากนั้นก็พอเสร็จจาก ที่ยื่นหนังสือที่สภาเสร็จก็ไป รวมตัวกันที่สกายวอล์กปทุมวันนะครับ ส่วนกลุ่ม ไทยไม่ทนของจตุพรพรหมพันธ์ก็ นัดกันตอนกี่โมงนะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสัก4 โมงเย็น ก็ มานัด ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตรง คือรู้อ่ะคืออยู่ตรงนางเลิ้ง แล้วรู้ว่า ตรงนางเลิ้งเนี่ยมันมีกลุ่มของ ทนายนกเขานิติธรล้ำเหลืออยู่ก็เลย บอกมวลชนว่า อ่ะเราอยู่กันแค่นี้พออย่าเข้าไปใกล้เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมี การกระทบกระทั่งกันได้นะครับ ก็ สั่งให้มวลชนหยุดอยู่บริเวณนี้แล้วคือตัวแกนนำเนี่ยก็จะไปคุยไปประสานกับทางแกนนำของ กลุ่มประชาชนคนไทยนะครับก็คือที่นำโดยทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือนะครับ โอ้ยชื่ออ่านยากชิบหาย นะครับก็ ไปประสานกันนะครับว่าเผื่อ ทนายนกเขามีอะไรอยากจะให้กลุ่มของจตุพรช่วยก็ จะรีบ ส่งกำลังไปช่วยเลยนะครับ ก็ทุกกลุ่มก็ นะครับกลุ่มของ จตุพรเนี่ยก็ ยุติการชุมนุมไปตอน 19:30 น.ส่วน เป็นช่วงเวลาใกล้ๆกันครับกับกลุ่มประชาชนไทยประชาชนคนไทยของ ทนายนกเขาที่ยุติการชุมนุมไปช่วงประมาณสัก10เกือบ2 ทุ่มครับยุติไปช่วงนั้นประมาณพอดี แต่ว่าในขณะที่ กลุ่มราษฎรนะครับ ที่นำโดยพริชชิวรักษ์ ปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล แล้วก็ ไม้พานุพงษ์จาดนอกเนี่ย อันนี้ยุติไปตอนเกือบจะ3 ทุ่มนะครับ ก็ รอดูกันต่อไปครับว่า จะไปยังไงต่อสำหรับม็อบ แม่น้ำ5สายนะครับ ทั้ง ไทยไม่ทน ประชาชนคนไทย กลุ่มราษฎรนะครับ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ สำหรับ การโหวตนะครับลงมติปรากฏว่า13ร่างสรุปแบบใจความโดยรวมเลย นะครับ13ร่างที่เมื่อวานนี้ ที่ อภิปรายกัน2วัน2คืนเนี่ยก็ สรุปแล้ว13ร่างเหลือออกมาร่างเหลือรอดออกมาแค่ร่างเดียวก็คือร่างที่13ที่ เป็นของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับทั้งภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์แล้วก็ชาติไทยพัฒนานะครับเกี่ยวกับ ระบบเรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของบัตร2ใบนะครับ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะไปยังไงต่อแต่ว่าร่างอื่นๆของพลังประชารัฐ ของเพื่อไทยของคนโน้นคนนั้นคนนี้ก็คือตกหมดนะครับ เพราะว่าสวไม่เอาด้วยนะครับ แต่ว่าในวันแรกเนี่ยที่หลายคนงงว่าเอ๊ะ คือมันมีการพูดถึงมาตรา144แล้วก็มาตรา อีกมาตราหนึ่งผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการ เหมือนกับจะมีการเปิดช่องให้สสเนี่ยเข้าไป ยุ่งนะครับ เข้าไปแทรกแซงกับ <coughs> เรื่องงบประมาณนะครับ ที่มีการจัดสรรปันส่วนกันแบบ นะครับ เหมือนจะว่าให้มีการ สมมติว่าสภาเสนอให้มีการตัด งบประมาณของ กระทรวงโน้นกระทรวงนั้นกระทรวงนี้เนี่ย ก็นักการเมืองก็หรือว่าสสก็จะ ถ้าผ่านไปแล้วคือสสจะเข้าไปยุ่ง กับ ร่างตรงนี้ได้นะครับ อีกเรื่องนึงคือเรื่องของมาตรา 272 ก็คือเรื่องของการปิดสวิตช์สวนะครับ ว่าจะห้ามให้สวนั้นมีสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่พูดตรงๆนะ ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับ มันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าใครว่าคนโน้นคนนี้ตั้งสวขึ้นมา คือถ้าคุณทำงานดีจริงอ่ะ ผมเชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาเขาก็เลือกคุณ แต่ที่เขาไม่เลือกคุณเพราะว่าคุณไม่มีผลงานเองหรือเปล่า คุณก็เลยโวยวายว่า อุ้ยเพราะสวเป็นพวกคนนู้น สวเป็นพวกคนนั้น สวเป็นพวกคนนี้ คุณทำงานได้ไม่จริงอ่ะ คุณทำงานไม่ดีจริง คนเขาก็ไม่เลือกคุณ เช่นเดียวกับไอ้ระบบพรรคการเมือง ไอ้ระบบบัตรเลือกตั้ง2ใบอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะมีไว้ทำไมบัตร2ใบ จะมีให้ทำไมเยอะแยะ นะครับ ผมเห็นด้วยนะครับกับระบบบัตรเลือกตั้งแค่ใบเดียว เหมือนผมชอบพรรคพรรคนึงอ่ะ ผมไม่ได้สนใจหรอกครับว่าพรรคจะส่งใครลงสมัครในเขตบ้านผม ผมสนใจแค่ว่าพรรคการเมืองพรรคนั้นเนี่ยพรรคที่ผมชอบเนี่ย ส่งผู้สมัครลงไหม ถ้าส่งผมก็จะเลือกครับ แต่ถ้าไม่ส่งผมก็จะโหวตโน แค่นั้น ผมไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะครับ ไม่คิดอะไรเยอะแยะครับ ไม่มีเรื่องอื่นที่เราต้องคิดอีกนะครับ จะมาคิดแค่นี้ครับ มันซ้ำซากจำเจครับ จะเป็นแบบประเทศอื่นทำไมครับ ผมถามแค่นี้แหละ อยากให้การเมืองกลับไปเป็นแบบเดิมเหรอครับ ที่ว่ามีแบ่งกลุ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่าย หรือยังไง หรือต้องการให้แบบ มีพรรคการเมืองที่สามารถจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันเป็นรัฐบาลแบบพรรคเดียวอย่างนั้นเหรอ เอาแบบนั้นใช่ไหมครับ จะให้มันกลับไปแบบนั้นอีกแล้วใช่ไหม จะให้มันมีเหลือง มีแดง มีส้ม มีบ้า มีบออะไรไม่เยอะแยะไปหมดเนี่ย เอาแบบนั้นอีกใช่ไหมครับ อยากเห็นการยกมือสู้เมื่อยกมือยังไงก็สู้ไม่ได้ ต้องยกเท้าเพิ่ม เอาแบบนั้นอีกใช่ไหมครับ ตลกว่ะ นะครับ ผมขอยืนยันนะครับว่านี่ผมไม่ได้ไปฟังคนอื่นมาเลยนะ แต่เมื่อลอง ตัดสินใจฟังแล้วเนี่ย พอแยกไปมองอีกภาพนึงเนี่ย จะแก้ทำไมครับ ถ้าแก้แล้วมันให้โควิดหายเนี่ยถ้าแก้แล้วให้คนได้ฉีดวัคซีนกันทุกคนเนี่ย คุณแก้ไปเถอะครับ แต่ถ้าแก้แล้วมันกลับไปแบบเดิมเนี่ย อยากทราบว่าแก้ทำไมครับ ผมขออนุญาตประกาศตรงนี้นะครับ ขอเป็นหนึ่งเสียงครับ คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ครับ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุด ใครจะไม่เชื่อแบบผมก็ช่างโคตรพ่อโคตรแม่แม่ง แต่ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีที่สุด นะครับ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมใช้มือของผมถือนะครับมันก็อาจจะมีแบบ สั่นๆบ้างต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปยาวพอสมควรแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์แต่ถ้าชอบสุดๆอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคุยทุกเรื่องประเทศไทยในโอกาสหน้าวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ